สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ค่ะ เปิดไพ่ทายดวงชาวราศีกุมและลัคนากุม ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้ดวงรายเดือนนะ การเงินการงานความรักสุขภาพ เรื่องที่ต้องเตือนเรื่องที่ต้องระวังหรือมีสิ่งใดที่ดีที่ปังในเดือนนี้บ้าง รับชมได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศี ใช้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย แล้วใครที่ผูกลัคนาอยู่ลัคนากุมก็สามารถดูได้เช่นกัน ส้มม้าพยากรณ์ใช้ไพ่ยิปซีในการทำนายนะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ กรณีอยากดูดวงส่วนตัว มีเรื่องต้องคิด มีเรื่องต้องตัดสินใจ มีค่าครูเริ่มต้น หนึ่ง คำถาม สามสิบเก้า บาท สอง คำถาม เจ็ดสิบแปด บาท สาม คำถาม เก้าสิบเก้า บาท และ ห้า คำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ กติกาง่ายๆ โอนเงินแล้วส่งสลิปพร้อมกับส่งคำถามมาได้เลย รวดเร็วทันใจแม่นยำตรงประเด็น และที่สำคัญประหยัดเงินด้วยนะคะ และถ้าใครอยากจะได้คิวโทรคุยนัดได้วันต่อวัน ยี่สิบ นาที สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามสิบ นาที สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท อยู่ต่างประเทศก็สามารถดูได้นะคะ เริ่มต้น สามร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ แล้วใครสนใจอยากจะได้ wallpaper มือถือเสริมดวง มีโปรแบบบุฟเฟ่ต์แล้วแถมเลขมงคลให้ฟรีไม่คิดเงินเพิ่ม หรือใครอยากจะทำบุญเสริมดวง ส้มม้าพยากรณ์มีบริการจุดเทียนมงคลครอบจักรวาลเสริมดวงค่ะ ก็ทำพิธีทุกเดือนนะ ใครอยากได้แบบไหนสนใจก็ทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์พิมพ์ภาษาไทยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตดูพลังงานไพ่ของคนราศีกุมนะ อ่ะ ใบแรก หกถ้วย สิบเหรียญ สองไม้เท้า The Sun อู้เลิศ The Temperance และหนึ่งดาบ จะบอกว่าชาวราศีกุมเดือนนี้ปังปุริเย่มากเลยอะ การเงินการงานความรักทุกอย่าง ร่ำรวยถูกหวยซื้อบ้าน ซื้อคอนโด ทรัพย์สินที่ดินอสังหาโดดเด่น มรดกโดดเด่น ชื่อเสียงเงินทองค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย เดือนนี้ ขอปรบมือให้ชาวราศีกุมลัคนากุม โอ้โห มันคงไม่มีอะไรเกินไปกว่านี้แล้วแหละ The Sun ชื่อเสียง ความสำเร็จเงินทอง โอกาสที่จะเจริญก้าวหน้า การเดินทาง การเริ่มต้นใหม่ การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย สัญลักษณ์ของหนึ่งดาบในมือถือดาบปลายดาบมียอดมงกุฎ เหนื่อยหน่อย เสียพลังงานเยอะหน่อย แต่ตั้งตัวได้ แสดงว่าใครที่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ อยากลงทุนก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ ลูกค้าติดนะ มีชื่อเสียงนะ แล้วสามารถสร้างเงินสร้างงาน สร้างฐานะที่เป็นปึกแผ่นให้กับตัวเองด้วย แต่ตอนนี้เดือนนี้คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการใครวางแผนจะย้ายร้าน หรือวางแผนขยับขยายก็สามารถย้ายร้านหรือขยับขยายย้ายสาขาได้เลยนะ ส่วนใครวางแผนจะไปต่างประเทศ ความหมายไพ่ชื่อเสียงนะ อันเนี้ยไพ่ใบเนี้ย มันเป็นความหมายที่ทายได้สองกรณี กรณีแรกสองไม้เท้าหมายถึงออนไลน์ ใครอยากมีชื่อเสียงผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์ อยากทำ YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์ อยากเป็นนักรีวิวสินค้า หากินกับ TikTok ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ มีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสมีชื่อเสียง ใครวางแผนจะไปต่างประเทศ มีโอกาสได้ไปต่างประเทศสำเร็จสมหวังดังใจ เดือนนี้มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสได้รับข้อเสนอนะ คนถือถ้วยมาให้เนี่ยแสดงว่าคนถือถ้วยถือช่อดอกไม้มาให้ มีข้อเสนอที่ดีที่เป็นประโยชน์ แล้วมองว่าตัวคุณเองก็พึงพอใจ มีความสุข มีความอบอุ่น ปีเนี้ย จะบอกเลยว่าช่วงเดือนกรกฎาคมอ่ะเป็นนาทีทองของคนราศีกุมภ์ที่จะต้องเก็บเกี่ยวที่จะต้องกอบโกย แล้วก็จะบอกว่ามันหมดเวลาเบื่อหน่ายท้อเซ็งแล้วนะ The Sun เนี่ยฟ้าสว่างแล้ว ทุกคนโอกาสมาแล้ว ความหวังมาแล้ว สัญลักษณ์ของเด็กขี่ม้าถือไม้เท้าเนี่ยตัวเปล่าเนี่ยแสดงว่ามันไม่มีพันธนาการอะไรแล้ว มันไม่มีอุปสรรค มันไม่มีศัตรูหมู่มารแล้ว ดวงเปิดสุดๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงเปิดแล้วยังไงคะ ก็ต้องสู้สิคะ ก็ต้องลุยสิคะ ดวงเปิดแล้วจะมานั่งมึนๆงงๆเนี่ยไม่ก่อเกิดอะไรใดๆ ดังนั้นชาวราศีกุมภ์ลุยเท่านั้น ความสำเร็จรออยู่ ส่วนใครวางแผนจะย้ายงาน The Temperance มีการปรับเปลี่ยนนะ ถ้าไม่ปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานหรือไม่ได้ก้าวหน้าในองค์กรเดิมเนี่ย ก็หมายถึงสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงย้ายที่ทำงานหรือเปลี่ยนที่ทำงานใหม่แบบนั้นก็ได้เช่นกันนะ ช่วงนี้ สิ่งที่ต้องระวังมีเรื่องเดียว สิ่งที่ระวังมีเรื่องเดียวอารมณ์ เพราะว่า The Temperance บางทีก็เป็นสัญลักษณ์ของคนที่อารมณ์แปรปรวน ค่อนข้างที่จะอารมณ์ไม่นิ่งนะ ปรับสมดุลของอารมณ์ให้ดี เดือนนี้ชีวิตของคุณจะเข้าที่เข้าทางเป็นไปในทิศทางที่ดี คนโสดขอแสดงความยินดีกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด รักผ่านโลกโซเชียล มาแบบไม่ทันตั้งตัว เป็นรักข้ามรุ่น เป็นรักต่างวัย อายุห่างกันหลายปี หรือบางทีเป็นต่างชาติต่างภาษา ไพ่ใบนี้คุณโหลดแอปหาคู่ไว้เลยนะ คนราศีกุมโหลดแอปหาคู่ไว้เลยนะคะ มีโอกาสพบรักออนไลน์ได้แฟนต่างชาติต่างภาษา หรือบางคนได้รักข้ามรุ่นรักต่างวัย อายุห่างกันหลายปี เป็นรักที่ค่อนข้างจะมีความต่างกันหลายๆอย่าง แต่เป็นความต่างที่ลงตัว แล้วราศีกุมมีโอกาสได้พบรักแท้ด้วย เดอะซันเนี่ยเป็นไพ่ที่ดี มีสัญลักษณ์ของรักแท้รออยู่นะจ๊ะ ยกเว้น คนที่จับปลาสองมือ อันเนี้ยเอาไงกับชีวิตฮะ ใจมันเทไปข้างไหน ใครที่รู้สึกว่าคบแล้วด้วย อ่ะ คบด้วยแล้วสบายใจอยู่ด้วยแล้วมีอนาคตอ่ะ ให้เลือกคนคนนั้นนะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้ว อยากมีลูกมีบุตรสำเร็จสมหวังดังใจ มีโอกาสได้ลูกได้บุตรสำเร็จสมปรารถนา ดังนั้นชาวราศีกุมไม่มีอะไรเลยต้องกลัว มีลูกมีบุตรหรือบางคนวางแผนจะซื้อบ้าน สร้างความมั่นคงสร้างฐานะที่เป็นปึกแผ่นให้กับชีวิตคู่ให้กับชีวิตครอบครัว เหมือนวางแผนสร้างครอบครัววางแผนสร้างอนาคตร่วมกัน ไพ่ความหมายดี เพราะฉะนั้นน่ะความรักไม่มีอะไรต้องกังวล แต่คนมีคู่ช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนก็อย่างที่บอกไปอ่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องงานอ่ะ แต่บางทีเรื่องแฟนเรื่องอะไรก็อาจจะทำให้เราหงุดหงิดได้บ้างนะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดี เรื่องเงิน ไม่มีอะไรเลยอะ สิบเหรียญอะ สิบเหรียญกับ The Sun คือจบแล้วนะ ถึงแม้ว่าชาวราศีกุมจะมีรายจ่ายกระจุกกระจิกจุกจิกยิบย่อย แต่มองว่าหมุนเงินคล่องตัว มีโอกาสสร้างฐานะที่เป็นปึกแผ่นได้ด้วยตัวของคุณเอง หรือมันจะมีรายได้เข้ามาจากหลายช่องทาง รวมไปถึงมีคนชี้แนะ มีคนชี้ทางสว่าง มีคนชี้ช่องทางรวย ทำแบบนี้แล้วดี ทำแบบนี้แล้วรวย มีคนช่วยให้ข้อมูล มีคนช่วยให้ความรู้ หรือสัญลักษณ์ของสิบเหรียญเกี่ยวข้องกับครอบครัว ครอบครัวให้การสนับสนุน เงินส่วนแบ่ง เงินกงสี เงินมรดก เป็นเงินที่ครอบครัวช่วยเหลือเกื้อกูล อยากจะซื้อบ้านหรอ เดี๋ยวแม่ช่วย อยากจะลงทุนหรอ เดี๋ยวครอบครัวช่วย เหมือนว่า ครอบครัวคอยสนับสนุนและคอย support คุณอยู่ตลอดเวลา แล้วอาจจะมีเกณฑ์การแบ่ง แบ่งมรดก แบ่งที่ดิน แบ่งทรัพย์สิน แบ่งบ้าน แบ่งอะไรอย่างเงี้ย เงินที่เกี่ยวจากส่วนแบ่งเงินที่เกี่ยวกับรายได้ครอบครัว หรือครอบครัวให้การสนับสนุนค่อนข้างชัดเจน ถึงแม้ว่ารายจ่ายจุกจิกยิบย่อย แต่มองว่าไม่เป็นปัญหาใหญ่ เดือนนี้ยังไงก็ได้บ้าน ยังไงก็ได้ที่ดิน ยังไงก็รวยแน่นอน ใครจะซื้อหวยนะขอพร ไพ่เดอะซันเป็นไพ่เด็ก โชคลาภมากับเด็กขอพรกุมารก็ได้ ขอพรไอ้ไข่ก็ได้ ใครที่เชื่อเรื่องไอ้ไข่ขอพรไอ้ไข่เป็นการเสริมดวงนะ แล้วก็บ้านเลขที่ที่อยู่อาศัยเนี่ยมีโอกาสหรือบางคนมีบ้านสองหลัง ให้เล่นบ้านเลขที่บ้านหลังเก่านะคะ สุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องของช่องท้อง กระเพาะน้ำย่อยและกรดไหลย้อน อีกประการหนึ่งสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของสายตาและการมองเห็น ใครกดแชร์คลิปเนี้ยขอให้รวยเงินล้านเหมือนที่ไพ่เดอะซันแล้วก็ไพ่สิบเหรียญบอก ยิ่งแชร์ยิ่งรวยบอกไว้เลยความหมายดีมาก ใครสนใจดูดวงส่วนตัว สามารถทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์มาได้ เริ่มต้น หนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาทเท่านั้น wallpaper มือถือก็ดีหรือเทียนมงคลครอบจักรวาลก็ดีมีให้บริการ ทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่าง ทำบุญที่เกี่ยวกับเด็ก หรือทำบุญกับโรงเรียนสอนคนตาบอด หรือใครมีกำลังมากหน่อยก็ร่วมสมทบทุนทำบุญซื้อที่ดินถวายวัด ราศีกุมปังปุริเย่มากๆ ดังนั้นกดแชร์กันต่อไป ส่งพลังงานบวกให้กันค่ะ